สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเช้านี้นะครับก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ซื้อจากร้านข้างตึกนะครับ ก็จะเป็นเมนูแกงหน่อไม้นะครับ ใส่ไข่นะครับ แล้วก็ผัดวุ้นเส้นนะครับ แล้วก็กะเพราหมูสับนะครับ กะเพราหมูสับก็เทราดข้าวเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ สีสันน่าทานนะครับ แล้วเราก็ตักผัดหน่อไม้นะครับ ใส่ในจานข้าวนะครับ แล้วก็ตักผักวุ้นเส้นนะครับ ใส่ในจานข้าวเหมือนกันนะครับ นี่เราก็ราดพริกป่นนะครับ น้ำปลานะครับ โดยที่ตอนแรกเราก็เตรียมพริกป่นน้ำปลานะครับ แล้วก็ใช้ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะครับ ใส่กับพริกป่นนะครับ แล้วก็จะมีน้ำซุปให้ด้วยนะครับ ก็เป็นมื้อเช้าง่ายๆนะครับ ไม่ได้เตรียมวัตถุดิบมาทำเองนะครับ วันนี้ก็เลยใช้ซื้อเอาจากร้านข้างๆนะครับ ก็ตักกะเพรานะครับ ใส่ ทีนี้ก็ตักผัดวุ้นเส้น ก็ตักผัดหน่อไม้นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำซุปนะครับ แล้วก็ตามด้วยผัดวุ้นเส้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ